ทุกคน มาดูนี่น้องไอรินได้อะไรมา ไข่ยูนิคอร์นไข่เซอร์ไพรส์เอยูนิคอร์นน่ารักมากๆเลย ใช่ไหมคะ
ใช
เอาแกะดูซิว่าข้างในจะมีอะไร
่
แทนแทนแกะได้ไหมลูกแกะเลย
แกะไม่ได้อะ
แกะเลยดึงดึงลุ้นลุ้น
แกะไม่ได้
ดึงแล้วเร็วดึง
แกะไม่ได้อะ
เดี๋ยวแม่แกะให้ แกะมาแล้วได้อะไรบ้างลูก โอ้โห
ได้พวงคุณเจอีกแล้ว
ได้พวงกุญแจยูนิคอร์นขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ยพวงกุญแจยูนิคอร์นสีชมพู และอะไรอีก โอ้ยเป็นช็อกโกแลตนม โอ้ มีช้อนตักด้วย ไหนลูกยังไงขอดูหน่อยไอรินซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากวิกที
ซื้อมาจากวิกซีหันหน้ามาดูหน่อย หันหน้ายูนิคอร์นมาหน่อย โอ้ย
เป็นสีฟ้าเลยเห็นไหม
เป็นสีฟ้าเลย น่ารักมากๆ
เปิดได้ด้วย